วีระเทพ ให้มาพิชาอุทรา เจอทีมเก่านะครับพิชา
เพื่อนละดีทีเดียวนะครับ
พิชาอุทราครับอยู่ที่บอล พิชาเปิดบอลโค้งมาอลิสลูกโด่งนี่เก็บกินหมดเลยครับ
ให้มาที่พิชา อุทราครับเข้าซ้ายลองกดเลยโอ้โห พุ่งไปวัดระยะแล้วออกแน่ครับเลยปลอด
ฉันเช็คได้นะฮะแล้วก็ไม่ปัดด้วยนะมั่นใจว่าบอลไม่เข้ากรอบแน่นอนนะครับเนี่ย หดมือกลับเลยครับ
พุ่งไปเพื่อเช็คระยะนะครับท้ายครับ
ครับ
ไม่ได้เปิดแล้วได้มงโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่พิชาอุทราครับมงเฉือนๆครับบอลออกหลังไป
โอ้จากตรงนี้ครับเปิดครอสเข้ามาแล้วเนี่ยมงแบบไม่ต้องมองเลยฮะใช้สัญชาตญาณครับ สะบัดไปเสาสองถ้าไม่เข้ากรอบอาจจะยังมีเพื่อนครับ
ให้มาตรงนี้เอาแล้วแต่หนีมาสวยพิชาอุทรายิงติดเซฟธนชัยโอ้โหเด้งๆแล้วครับไม่ได้ประตูนี้
เนี่ยบอลไปจากทางฉัตรมงคลครับแล้วพิชายิงจ่อๆเลยแต่ว่ามาเกรงตัวนะฮะรอรับครับ ทำให้ตัวมันใหญ่ๆพิชายิง ไม่ผ่านครับนี่ฮะ
ตาเยฟไหลต่อไปครับไดสุเกะซาโตะแล้วเปิดหักกลับมาแล้วตรงนี้ยิงด้วยซ้ายโอ้โหครับแม่มีโอกาสจากพิชาอุทราครับสุดท้ายไปตรงตัวของสราน
เทพ ให้มาโอ้โหพิชามีโอกาสได้กดแล้วโอ้โหซัดลูกนี้ติดแซคฮอนนี่ครับ ไม่ซ้ายของพิชาอุทราครับ
ไม่ล้ำนะครับโอ้โหยืนอยู่ตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นตัวของฮอนนี่เองนะครับที่มา แก้ตัวได้ครับเป็นคนเช็คลายไม่ล้ำหน้าก็มาถึง
เทพ เล่นกับมิซาเยฟครับคืนกลับมา สุพร ตั้งป้อมเปิดโค้งมาโดนโขกทิ้งมาโดยควอนแดฮียิงสวนลูกนี้โอ้โหสุดบนตาข่ายครับ
โอ้โห
โอ้โห ซ้ายของพิชาอุทราครับ 2-1
โอ้เหลี่ยมนี้ยิงยากนะครับบอลมันลอยครับดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไกลอยู่นะครับลูกนี้เนี่ยโอ้โห เล็งเลยครับแล้วบอลมันตกพื้นก่อนเนี่ยครับประเด็นหลักเลยพอตกพื้นแล้วมันสปีดมันไม่ตกนะครับ ดูครับกลายเป็นกระดอนแล้วเสียบเสาเข้าไป
โอ้แล้วออกไปขวานู่นเลยครับ เปิดยอดกลับเข้ามาพิชาขึ้นมองลูกนี้โอ้โหจังหวะสุดท้ายดาเล่จิ้มไม่ถึงครับ โอ้โหลูกนี้ถ้าจิ้มถึงแล้วเป็นประตูแน่ครับ
ลูกนี้มงไม่ตรงประตูครับ
วีรเพศ ฝั่งนี้ดันขึ้นมาสูงแล้วครับสริงคารเปิดไปเป้าหมายอยู่ที่พิชาอุทราเก็บบอลได้แล้วกดลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหครับเมืองทองแล้วยังไงครับ
โอ้โห
โอ้มีธงล้ำหน้าครับไม่ได้ประตูตีเสมอครับ
แม่จังหวะนี่ครับบอลจากหลังครับแล้วเปิดมาพิชาอุทราเอาบอลลงสุดๆครับแล้วกดด้วยขวาที่ผ่านสรานนท์อนุวิมไปแล้วแต่ว่า มีครับล้ำหน้าครับไม่ได้ประตูนี้ครับยังคงตามหลัง